ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกรอบค่ะในมือพี่ณวัฒน์อยากพูดความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ สะใจฮะ
อ๋อ
ก็คือมันก็เป็นสไตล์ MTI อยู่แล้วทำ Grand ก็ต้องแรง หันมาทำ Universe คู่กับ Grand ก็ต้องแรง นะฮะเพราะว่าเราก็ ตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมา complain หรือมา blame ในเรื่องของการตั้งใจหรือคุณภาพของ production วันนี้ก็ถือว่า เป็นงานเล็กๆครับ แต่ว่าก็ทำให้ตอบโจทย์ไปทุกจุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แน่นอนว่าธุรกิจดีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ 80 ล้านแล้ว แล้วก็เป้า
ครับผม
ของพี่ณวัฒน์คือ 200 ล้านในครั้งนี้
คือสปอนเซอร์ดีครับไม่ว่าจะเป็น Miss Grand นะฮะ Thailand Grand International ตอนนี้ก็เริ่มขาย แล้วก็ Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe นี่ถือว่าเยอะมากนะถือว่าเป็นปีที่ คุยอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็สามารถเรียกทรัพย์ได้นะฮะ
การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอน
ต้องคุ้มอยู่แล้วฮะ คุ้มอยู่แล้วตั้งแต่คิดตั้งแต่แรก เพราะว่ามันเป็น masterpiece แล้วก็มันเป็น rare item ซึ่งคนยังคิดไม่ออกว่าควรจะทำอย่างไรให้มันได้เงินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันห่างหายจากการคุ้มทุนมานาน ก็เที่ยวนี้จะทำให้ดูว่าการคุ้มทุนเขาทำกันแบบไหน และคุณภาพก็ดีด้วย
พี่ณวัฒน์ก็ยังทำให้เห็นอยู่ว่าหาสปอนเซอร์ง่ายจัง
ผ่านเลยนะฮะ
หาสปอนเซอร์ง่าย
หาสปอนเซอร์
อ๋อ
จัง
ง่ายใช่ไหม
ง่ายครับง่ายง่าย
หาเงินง่ายมาก
นี่ยังไม่ได้ว่างคุยอีกหลายรายเลยเสียดาย อันนี้พูดเรื่องจริงครับ
ก็แปลว่าติดต่อเข้ามาหาพี่หลายรายแล้ว
ไม่เราต้องไปหาเขา <laughs> เพียงแค่ว่าสปอนเซอร์ที่โชว์ตัวนั่นหมายความว่าเซ็นสัญญาแล้ว
อ๋อ
จ่ายเงินบางส่วนแล้วถึงขึ้นได้ เพราะเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าไม่ใช่มีสัญญาเนี่ยมีคนแย้งตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องออกจากตำแหน่ง คือหมายถึงหลอกลวงผู้ถือหุ้น
อืม
เพราะฉะนั้นที่เห็นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนั่นหมายถึงว่าเรียบร้อยตามกฎหมาย
อ่ะ
นะครับ ก็ได้มาวันนี้ได้มา 80
อย่าง
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณกระแตด้วย
อย่างตอน
ที่งงไปงงมาได้นางมา 30 ล้านก็โอเค
เออ
อย่างตอนแรกที่มีข่าวไปบอกว่าพี่ณวัฒน์จะแบบได้500
ที่เลท
ล้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พี่ณวัฒน์มองถึง
ได้ได้ได้ยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้รายใหญ่ๆผมยังไม่คุยกันเลยฮะ
ครับ อ่า
อืม
ก็มีรายที่ผมขอไป100 ล้านอะไรเงี้ยแต่เป็นจากต่างประเทศนะผมจะไม่ของบประมาณรัฐบาล
ครับ
นะฮะผมจะไม่ได้สนใจในจุดนั้นเพราะว่าตอนนี้ประเทศเราลำบากครับ
แปลว่ารายใหญ่กว่านี้ก็จะกำลังจะเข้ามาอีกใช่ไหม
มีฮะมันต้องมีฮะขวัญไว้รายละ100ฮะ
มี มี30มี 50
โอ้
แล้วก็100
100 มีสาม
แล้วก็
ร้อย
rate เหรอคะ
100 มีสาม rate ฮะ30นี่ก็น้อยแล้วฮะก็อาจจะมีนะครับ อาจจะมีต่ำกว่านี้อาจจะมี10 ล้าน แต่ว่าขอขาย late ขายหลังๆ
ครับ
ที่แบบล็อตแรกเสร็จแล้วล็อตที่2เสร็จแล้ว แล้วก็ไปเก็บตกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอย้อนไปจุดที่ไปคุยกับคุณแอนค่ะ
ครับ
เรามีเงื่อนไขอะไรต่อกันไหมแบบคุณแอนถึงไว้วางใจให้พี่ณวัฒน์จัดการทุกอย่าง
การตัดสินใจจริง ๆ เกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนฮะเพราะคุณแอนชอบชวนไปดึกๆนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็ไปถึงดึกๆประมาณ4 ทุ่มก็คุยกันแป๊บเดียวจริงๆมันเสร็จเรื่องไปแล้วนะฮะ เรื่อง Universe Thailand นี่ก็เสร็จหมดแล้วอะไรก็เสร็จแล้วจ่ายเงินแล้ว180คุณแอนก็บอก1 2 3 4อยากให้ช่วยอยากให้ทำด้วยนะฮะแล้วก็อยากให้มันแบบเป็นประเทศไทย ประเทศอื่นเขาส่งมาอย่างเงี้ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ไว้ใจ production ไม่ไว้ใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าคุณแอนแกก็ตกใจกับเม็กซิโก นะเพราะแกไม่ได้ควบคุมอะไรเลยแล้วแกก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดสภาพมันเป็นเหมือนเดิมอีกผมก็บอกเขาว่าต้องไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ถ้ายังเหมือนเดิมอีกเนี่ยเดี๋ยวแบรนด์มันจะทรุดไป แกก็เลยตัดสินใจว่าแกก็เอา1 2 3 4 5เงื่อนไขแค่นี้ถ้าทำได้เอาไปเลยผมกลับไปผมก็ตอบแกรุ่งขึ้นเลยว่าโอเคงั้นให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ย ดูรายละเอียดซึ่งกันและกันนะฮะทำ term sheet แล้วก็เข้าบอร์ดแล้วก็เซ็นสัญญาครับผม
เรียกว่าคุณแอนเป็นคนจีบพี่ณวัฒน์ให้มาทำใช่ไหมคะวันนี้คำนี้
ต้องเรียนนำตรงว่าถ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราตอนแรกเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่ว่าด้วย conversation ของคุณแอนเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับทุกคนจะกลัวการเป็นเจ้าภาพ นะฮะอดีตของเจ้าภาพมันหลอนนะฮะตรงที่ว่าทำดีแค่ไหนก็ขาดทุนนะฮะเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าใครบ้างทุกคนเจ็บเนื้อเจ็บตัวถึงขนาดต้องยึดถูกบริษัทยึดไปต้องไปจดทะเบียนบริษัทใหม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนบางคนกู้หรือยังไม่ชำระเลยนะฮะ
อ๋อ
เป็นร้อยล้านอย่างนี้เป็นต้น
ก็คือพี่ณวัฒน์จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใช่ไหมที่จัดแล้วขาดทุน
แต่ก็
ไม่ครับที่นี่ไม่เคยมีหนี้ฮะ ก็บนเวทีพูดแล้วไงเงินไม่สำคัญที่นี่มีเยอะ
รวย
อวดรวยซะงั้น
การโชว์ศักยภาพความเป็นไทยผ่าน
ครับ
เกตพัทยากรุงเทพอะไร
ช่วงเก็บตัวครับจะได้เยอะนะครับเพราะว่า มีมวยแน่นอนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาคุณไอ้ก็โหว้าวเลยคุณลาอูว้าวมากแบบเฮ้ยจะเอาแบบนางงามไป mix กับมวยได้ไงโอ้โหตอนนี้สนามมวยบ้านเราเนี่ยมันดังมาก มันดังแบบ pavilion มันดังแบบโอ้โหเหมือนวังในแบบในฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันสวยมากนะฮะเราก็จะไป mix กับ โรงเรียนทำอาหารที่เป็นแบบโรงเรียนอาหารไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์วันที่4เชิญทุกคนแฟชั่นโชว์130ประเทศก็ดูกันจนดึกนะ
เออ
เยอะไปเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องทำมาฮะ
ค่ะ
ค่ะ
130คนเดินกันตั้งแต่1 ทุ่มเลิกประมาณตี 1นะฮะ
อ่ะอย่าง
ก็จะมีแฟชั่นโชว์จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกับ MGI เลยแต่ว่าแน่นอนครับ
ค่ะ
ธีมมันก็อาจจะต้องมีการเดินแฟชั่นโชว์และเดินมงกุฎนะฮะแต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นรอบแฟชั่นโชว์ไม่ใช่
ค่ะ
ceremony welcome ceremony อันเนี้ยเพื่อให้ดูถึงความเป็นแฟชั่นกำลังคิดว่าคนไทยจะมีส่วนร่วมในโชว์แรกยังไง นะฮะไม่แน่นะครับว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นคนทำ ชุดไทยให้นานาชาติใส่ในโชว์แรกและโชว์2ถึงจะเป็นชุดราตรีที่น้องเตรียมมาแล้วใส่กับมงกุฎ แต่ชุดแรกน่าจะอยากให้เป็นผ้าไทยครับ
พี่ณวัฒน์ใส่ความเป็นไทย
ครับใส่เยอะใส่เยอะ
ใส่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใส่เยอะอาหารไทยแฟชั่นผ้าไทยมวยไทยนะฮะ น่าจะเยอะสุดที่ผมเคยทำนะเพราะว่าโดยปกติแกรนจะมีความเป็นตะวันตกจ๋าอันนี้ผมต้องพยายามฟื้นสมองผมมาอีกด้านหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ตอนดูซ้อมลำเลิมอย่างเงี้ยเราก็บอกกับทีมเนาะไม่คุ้นเนาะ <laughs> ดูลำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยไม่คุ้นนะแต่ว่าโอเคดูสักพักหนึ่งก็เริ่มอินก็น่าจะสนุกผมว่าน่าจะมีแบบ live music มโหรีอะไรเงี้ยท่ามกลางแฟชั่นโชว์ผมก็จินตนาการว่าน่าจะมีวงดนตรีไทยนะอยู่ตรงกลางแล้วนางแบบก็เดินนะไหลเลียงแต่เล่นจริงอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกนะ
จะมีศิลปินระดับโลกอะไรแบบนี้มาไหมคะถึงรอบสำคัญสำคัญ final
กำลังดิวอยู่นะครับวันนี้ที่ไม่ได้บอกว่าเนื่องจากว่ายังไม่มีใครจบดิวสักคน
อืม
นะแต่ต้องมีหนึ่งในศิลปินแน่ๆนะฮะเพราะอยากให้มีเพราะว่า signature ของ Universe สิ่งไหนที่มันดีผมจะเอาเก็บไว้ให้ นะครับสิ่งไหนที่แบบมันมีความผิดพลาดหรือมันมีความที่แบบ หมดยุคเราก็ต้องยอมรับนะหลายคนบอกว่าอยากเก็บไว้ทั้งหมดมันเก็บไม่ไหวจริงๆนะฮะก็ศิลปินมีแน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่าใครก็ตอนนี้ขอทางค่ายต่างประเทศเข้าไปแล้วก็ดู budget นะครับเรื่อง budget เนี่ยไม่ค่อยกลัวกลัวอย่างเดียวคือเรื่องไม่มานะครับเพราะว่า1คิว
อ่า ครับ
2รังเกียจรังงอน
อืม
ศิลปินบางคนเหมือนอยากมาแต่ไม่ขอร่วมเดินกับนางงามมันก็มีเรื่องอันนี้เราไม่ได้ว่ากันเพราะเขากลัว
งั้น
positioning เขา
อืม
ว่าเขาจะเป็นตัวประกอบใช่ไหมฮะเพราะเขาดังเขาจะมาเดินร้องสองเพลงแล้วนางงามมาเดินผ่านหน้าผ่านหลังเขาเหมือนเป็นแบบเหมือนเครื่องเคียงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอา อะไรเงี้ย
ตัว Impact Challenger กับความพร้อมในการรองรับแฟนนางงาม
ต้องบอกแฟนๆนิดนึงนะครับหลายคนพอพูดถึง Impact เยอะชอบคิดถึงว่า Impact Arena
อ่า
นะฮะสังเกตนะครับว่าคุณแอนไม่เคยพูดว่า Arena คุณแอนพูดเพียงแค่ Impact เมืองทอง นะฮะเพราะ Arena ยังไงเราก็ไม่มีวันได้อยู่แล้วเพราะหนึ่งจะ fully book จนถึงปีหน้า
ค่ะ
นะไม่มีทางที่จะได้ ข้อ 1 ข้อที่2เนี่ย capacity ประมาณ 11,000 นะฮะซึ่งเราอยากได้ capacity เยอะขึ้นเราก็ต้องไป Challenger Challenger ใหญ่มากใหญ่จนดูไม่รู้เรื่องฮะใครได้บัตรไกลๆดูไม่รู้เรื่องหรอกฮะพูดได้เลย
เออ เออ
ไกลเกินนะฮะ 15,000 ไกลมาก
ครับ
ดูได้โอเคโอเคเดี๋ยวให้ไป <laughs> คือมันไกลมากๆนะแต่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะบังกันเพราะผมอะยกระดับ
ครับ
ตรงกลางขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ
มี stage
ไม่ได้ใช้ riser
อ่า
นะไม่ได้ใช้ riser เหมือน Impact Arena นะครับจะเป็นการยกพื้นเลยที่เราออกแบบคือยกพื้นเลย
อ๋อ ครับ
ยกพื้นยกพื้นยกพื้นให้หมดนะฮะก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่หนักมากแล้วก็ค่าที่แพงมาก
อืม
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะพูดได้เต็มปากเต็มคำไม่ต้องโปรโมทก็ได้ Impact ไม่ได้ให้อะไรเลยจ่ายไปแล้ว14ล้านกว่าเฉพาะพื้นที่อย่างเดียวยังไม่ทำอะไรเลย
แค่คิดว่าแค่วัน
ไม่เช่าไม่เช่า
final น่าจะ
Final น่าจะ
เท่าไหร่ได้คะ
คนเหรอ
ตัวเลข
ตัวเลขเหรอ
แค่วัน
ตัวเลขการค่า
โอ้โห มันไปเรื่อยๆครับนี่คือพื้นที่เปล่าๆยังไม่มีอะไร
ใช้จ่ายแพงไหมครับ 14 ล้าน
เราจำเป็นต้องจ่ายเพราะเราเป็นบริษัทมหาชนเราต้องจ่าย <coughs> ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเราล็อกพื้นที่ไม่ได้ นะฮะแล้วยิ่งเราต้องการพื้นที่ที่ได้เยอะคนแล้วคุณแอนพูดไปแล้วว่า Impact ผมก็เลยบอกคุณแอนว่า เมื่อคุณแอนพูดไปแล้วผมก็ต้องทำ Impact จนได้จะแพงแค่ไหนผมก็ต้องเอาเพราะผมไม่อยากให้คุณแอนต้องเสียคำพูดผมก็เอา Impact ผมก็ไปตามบู๊จนได้วันมาแค่นี้ นั่นคือสาเหตุที่มิสแกรนด์ผมกระเถิบขึ้น นะฮะเป็นวันที่18เพราะว่าผมต้องการ เอาเวลาเพื่อในการเตรียมตัว Miss Grand International เสร็จวันที่ 18 น้องจะอยู่และทำอีเวนต์กันประมาณ 1 สัปดาห์ ช่วงนี้ก็คือช่วงรอยต่อนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยว ทีมใหม่ก็หมายถึงนางงามชุดใหม่ก็เข้าวันที่ 2 จะได้ทันในการทำงานครับ
อาทิตย์
พี่ณวัฒน์กดดันไหมแบบพอ มาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์คนก็คา
หวังสูง
ดหวังแล้วแหละว่าแบบจะทำให้โลกตะลึงอะไร
production แสงสีเสียง
ไม่
อย่างเงี้ย
ผมไม่ได้กดดันในการทำงานเลย
อ่า
ผมมีความสุขและมีความสนุกกับการทำงาน นะฮะเรื่องกดดันผมไม่รู้สึกอะไรหรอกครับนะเพียงแค่ว่าผมพยายามจะหา mechanic หรือเทคนิคที่ดีที่สุดนะฮะบางอย่างมันยังไม่มีบางอย่างอุปกรณ์ไม่พร้อมอันนี้ผมเป็นห่วงนะเพราะว่า production ในเมืองไทยบางทีมันไม่หลากหลายมากพอนะฮะก็เดี๋ยวกำลังตอนนี้กำลังไล่จองสิ่งของต่างๆว่าในช่วงเวลานั้นเราจองอะไรได้บ้างถ้าไม่ได้เราก็จะทำยังไงต่อเช่นอาจจะต้องไปเช่าในต่างประเทศใกล้ๆซึ่งเขามีอยู่แล้วครับ ครับ
อะไรนะ
ตกใจนึกว่าจะสัมภาษณ์ <laughs> โอเคเนาะ
อ่ะพี่
ตอนนี้
ณวัฒน์วางนอกจาก
ไปยัง
production นอกจากฮอลนอกจากพี่ณวัฒน์วางแผนอะไรไว้อีกบ้าง
ตอนนี้ทำงานเยอะนะครับก็จะมีทีมหลังบ้านสำหรับทำเรื่องเอกสารให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดนะฮะทำวีซ่านะฮะทำ hotel confirmation แล้วก็คุณแอนบอกให้ทำทัวร์ นะฮะก็กำลังฟอร์มทำทัวร์สำหรับใครที่จะซื้อบัตรในราคาที่แบบพรีเมียมสุดๆก็จะได้บัตร VIP ในทุกรอบทั้ง3รอบของเราแล้วก็จะได้ มาถึงเมืองไทยตั้งแต่วันที่17แล้วก็ออกวันที่22คือ whole package ทั้งโรงแรมทั้งอาหารอะไรเงี้ยอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่คุณแอนเขาอยากได้เดี๋ยวผมก็จะปฏิบัติการให้นะฮะแต่รับไม่เยอะเท่าไหร่คนไทยก็รับนะฮะจะได้มานอนอยู่ใกล้ๆกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแต่สิ่งสำคัญก็คือเราก็ develop ทุกระบบของเราพร้อมแล้วล่ะออกขายตั๋วเมื่อไหร่ก็ผ่านนะฮะระบบของ MGI ของเราโดยที่เราเอาหน้ากากไปแปะไว้ใน Universe ทันทีที่คุณคลิกก็จะเข้ามาที่ MGI เงินก็จะมาจากทั่วโลกเข้าบริษัทเราโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ไหนไม่ต้องถูกหักค่า agency fee ครับผม
ปีนี้พี่ณวัฒน์ทำ
อันนี้ก็พร้อม
ปีนี้พี่ณวัฒน์ทำหลายเวทีมากมันไม่ล้นมือมันแบบทุกอย่างมันได้ใช่ไหมคะอยู่ในที่เรา
ครับ ไม่ล้นนะ ยังมีอีกไหมฮะเวทีไหนฮะ
ว่า
อ๋อ
ไม่เอาแล้วล่ะ
หรือซื้อไม่เอาละหรือซื้อแล้วหรือยังไง
หรือจะ
พอแล้ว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 เวทีไม่เอาละ
ไปแอบซื้อที่ไหนมาอีกไหมคะ
ไม่เอาครับเราซื้อเราต้องดูดีๆฮะ
เออ no copy ใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่าแค่ซื้อ ซื้อได้เยอะผมว่าผมซื้อได้ประมาณ20เวที
ว้าว
นะ มีเยอะแยะมากมายไก่กองที่เขาอยากขายเอาจริงๆใครก็อยากขายกันเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนๆกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ภาระความรับผิดชอบผมต้องทุ่มเทก็คงจะไม่ได้สนใจที่จะไปซื้อใครนะเพราะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ไว้วันหลังถ้าสบายตัวมากกว่านี้ ทำไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกสนุกแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีครับ
อยากให้พี่ณวัฒน์พูดถึงอีกครั้งหนึ่งถึงความภาคภูมิใจในการที่แบบได้ทำงานในครั้งนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเวทีที่พี่ณวัฒน์ใฝ่ฝันอันดับหนึ่ง
ก็ ผมว่ามันก็เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเราแล้วก็บอกคนอื่นว่าเอ้ย ประเทศไทยรวมถึงตัวเราอะทำได้นะทำไมเราจะต้องก้มหัวให้ฝรั่งตลอดเวลาทำไมเราต้องคิดว่าฝรั่งเนี่ยมี production ที่ดีทำไมเราถึงคิดว่า พอเห็นว่าเป็นยี่ห้อต่างประเทศแล้วเราจะรู้สึกโอ้โหมันใช่มันถูก มันเจ๋งทำไมคุณไม่เปิดโอกาสให้คนไทยได้ทำบ้างแล้วคุณต้อง believe ความเป็นไทยบางคนบอกโอ้ยทำไมไม่ใช้ production นอกคุณรู้ไหมว่า production นอกมันก็ไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่แต่ค่าใช้จ่ายของมัน 4-5 เท่าจาก production ไทยนะฮะแล้วมีแต่คนมานอนกินเงินคุณมันเหมือนเป็นเมืองขึ้นเขาแล้วเราเองก็ไม่เคยมีการพัฒนาได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเขามาแล้วเขาก็เอาเงินแล้วเขาก็ไม่ได้สอนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาฝีมือพวกเราซึ่งมั่นใจได้ว่าจะพยายามเต็มความสามารถครับโอเคขอบคุณนะครับ
วัดค่ะขอย้อนดราม่าวีนานิดหน่อย
ทำไมคะ
เรื่องคนดูแล
อันนี้ใครฮะมองไม่ค่อยเห็นเลย
ลูกรักบอสเนี่ยค่ะ
โอ้ยตายแล้วนะครับ
เรื่องดราม่าวีนาค่ะบอส
บาจางฮะ
ผู้ติดตาม
นักข่าวเวทมนต์ อะไร
วีนายังไงบ้างครับ
ก็บอกน้องไปชัดเจนเพราะว่าน้องมาเสียเวลาคุยกันตั้งชั่วโมงกว่าอยู่ในห้องส่วนตัวแล้วก็มีผู้ช่วย น้องบอกว่ามีคนรับงานแค่2คนนี้ที่พาเข้ามาด้วย แล้วถามว่ามีงานอะไรที่มันก่อให้เกิดความ confuse แบบสับสนอะไรไหมบอกมาให้หมดเราจะได้บอกว่าไอ้นี่ได้หรือไม่ได้เพราะมีบางแบรนด์เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ที่อาจจะเคยแบบทำผิดเคยถูกติดคุกมาก่อนเคยแบบถูกสคบจับเคยอย.ไปจับแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อวงชื่อแบรนด์ให้เรารู้ด้วยนะเพราะเราจะไม่อยากให้ทำงานกับงานพวกนี้ต้องระมัดระวัง นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น <coughs> ซึ่งน้องบอกว่าไม่มีแล้วก็คือมีแค่ UNHCR วันนั้นนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรเราจะบอกไม่มีละช่วงนี้ไม่มีแต่ว่าพอหลังจากนั้นแค่2วันมันก็มีประกาศนี้มาแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อไปทางพี่เต้ยว่าขออนุญาตเอาน้องไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเซอร์ไพรส์ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยโทรไปหาผู้ช่วยของน้องวีนาที่มาวันนั้น2คน น้องก็บอกว่าพอดีรับไปนานแล้วก็เลยปัญหาก็เกิดขึ้นอ้าวแล้วทำไมไม่บอกวันนั้น นะฮะเขาก็ยอมรับว่ารับมานานแล้วแล้วก็อยากแก้ปัญหาด้วยการจะวิ่งไปถ่ายรูปให้ทางนู้นนิดนึงแล้วจะรีบวิ่งกลับมาให้ทันซึ่งเวลามันตรงกัน นะผมก็แสดงความชัดเจน นะครับเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรฮะไม่ได้โกรธเยอะแยะมากมายแต่เพียงแต่ว่าสับสน ในเรื่องของคนอื่นซึ่งจะทำให้เราสับสนตามเราก็เลยรู้สึกรำคาญนิดหน่อยครับ
กรณีนี้ไม่ได้มีผลกับการประกวดของน้อง
ยังไม่ได้ประกวดเลยน้องจะได้มงจังหวัดหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ ถูกไหมฮะต้องได้มงจังหวัดก่อนถึงผมฮะ
ต้องให้ผ่านจังหวัดก่อน
ต้องผ่านจังหวัดก่อน
ต้องผ่านจังหวัดก่อน
แล้วเรื่องที่จะมีคนติดต่อเข้ามาขอโทษบอสล่ะครับ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ ถือโทษโกรธเยอะ นะแต่ว่าผมกลัวสถานภาพผมอ่ะผมก้าวพ้น จุดที่มันวุ่นวายโคลนตมสาดกันจนเหนื่อยแล้ว ถ้าใครจะมาจากแบบนั้นก็อย่าลากผมไปต้องนั่งฟังเลยเอาเป็นว่าผ่านไปก็ให้มันจบๆไปแล้วก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจบจริงอ่ะชีวิตคุณก็ดีขึ้นไม่สับสนแต่ถ้าคุณจบไม่จริงมันก็เป็นเรื่องของคุณผลลัพธ์ก็อยู่ที่คนของคุณง่ายๆนะครับง่ายนิดเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องขอโทษแล้วก็มีอะไรก็พูดผ่านสื่อก็ได้เดี๋ยวมีอะไรก็มาสัมภาษณ์ผ่านบ๊ะจ่างนะฮะถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรนะไปเปิดสัมภาษณ์เดี่ยวกันเลยบอกมาให้หมดเพราะคนเราอ่ะทำอะไรต้องจำนะฮะหลายคนบอกว่าอ้าวคนคนหนึ่งที่เขาพูดอ่ะขออนุญาตพูดนิดนึง ดูรายการของ คุณบอย
ค่ะ
ดูรายการของคุณบอยบอยเอนเตอร์เทน
entertain
ใช่ค่ะ
มีคนคนหนึ่งเขาบอกเขาไม่เคยทำอะไรผมเลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยส่งคลิปไปให้คุณบอย3คลิป
ว่า
นะฮะว่าคุณบอยตกลงเนี่ยอันนี้คืออะไร นะฮะผมดูคลิปคุณแล้วผมเลยส่งมาให้คุณก่อนเผื่อว่า อายุมากขึ้นแล้วจำกันไม่ได้ว่าทำอะไรกันไปบ้าง
เออ
นะคนอย่างผมเก็บหมดนะครับบอกไว้ก่อน
ค่ะ
จะมีปล่อยคลิปไหมครับบอส
อันนี้
ไม่เปิดอาจารย์ดูเหรอจะเปิดให้
อ๋อ ใจเย็นค่ะ
คือผมก็ไม่ได้
มันจะ มันจะปังนะครับบอส
จริงเหรอมันจะไปปังไม่อย่าเลยให้แสกก็เปล่า
เออ
คือผมจำหมดละครับทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะโพสต์ว่าเวทีคุณหาคนไปปฏิบัติภารกิจระดับโลก
อันนี้
นะฮะไม่ใช่เป็นเวทีแม่ค้า แอดมินก็เป็นคนโพสต์เองไม่ใช่เหรอ
อืม
ถูกไหมฮะไม่ว่าคุณจะสัมภาษณ์นางงาม ในช่วงที่เก็บตัว คุณก็เชิญสื่อไม่ใช่อย่าเรียกว่าสื่อเชิญ commentator ไปชงด่าชงด่าชงด่าซึ่งคุณบ๊ะจ่างก็อยู่ในที่นั้นด้วย
อุ้ยหนูอยู่ด้วยเหรอคะ
น่าจะนะฮะเพราะคุณชอบไปแถวนั้นประจำอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มาหัวเราะต่อกระซิบ พยายามป้อนคำถามให้นางงามที่กำลังสัมภาษณ์ด่าผม น้องอุตส่าห์เลี่ยงเป็นไม่ด่าก็ยังย้ำอีกว่าให้เธอพูด เจ้าของเวทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดแต่เจ้าของเวทีนั่งอยู่ข้างๆแล้วมีห้ามแล้วหัวเราะต่อกระซิบเอิกอักเอิกอักเอิกอักนะฮะแล้วก็โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวที่จอดรถทัวร์ไม่พอ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ต่อให้คุณไม่พูดชื่อเวทีมันก็รู้ว่าคุณพูดถึงใคร <coughs> นะฮะคนเรามีสมองที่จะต้อง เขาเรียกว่าประเมินได้ว่าสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะชัดเจนมากอันนี้แค่ยกตัวอย่างเก็บไว้ในคลิปนี้เก็บไว้ดูขำๆ <coughs> นะฮะหรืออยากดู
แต่ว่า <laughs> สิ่งที่พี่วัดติด
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ละเมอ ทุกอย่างมีเหตุมันจึงมีผล นะครับไม่มีอะไรที่อยู่ๆผลลัพธ์มันเกิดขึ้นมาโดยปราศจากเหตุที่นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีเด็ดขาด
แสดงว่าโอกาสที่จะคุยกันจับมือกันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรอคะ
ก็ไม่ควรเสียเวลาฮะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งกันและกันมันจะไปจับทำไมฮะจับมือคุณดีกว่าสบายใจ
โอ๊ย
จับเลยจับเลย
ไม่กล้าค่ะไม่กล้า
จับแล้วได้ตังค์อ่ะเอามา
เออ
ถ้าจับได้เสีย
แต่ถ้าจับแล้วเสียโอกาสแล้วเสียตังค์ไม่เอานะ ไม่ ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รถทูนะครับที่จะมาที่นี่ จงไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครที่ผมไม่ชอบ หากถ้าคุณยังยุ่งเกี่ยวแสดงว่า คุณยังอยู่ใน วงวานใกล้เคียงเรากลัวที่จะเอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่ นะฮะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับไม่ใช่วีนาคนเดียวทุกคนครับ แต่วีนาคือตัวอย่าง ถ้าจับได้ว่ายังพัวพันก็ตุบทันทีได้ทุกเวลาครับ
ใช่
ถ้าเกิดสมมติผ่านขึ้นมามงจังหวัดแล้วมาเจอผมก็เดี๋ยวผมมีวิธี
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องๆนางงามในยุคก่อนๆใช่ไหมคะ
ก็ผมอนุญาตให้เฉพาะ
หมายความว่า
Universe กับ Grand ที่ไปมาหาสู่กันได้ตอนนี้นะครับส่วนเวทีอื่นที่บริษัทนั้นทำทุกเวทีห้ามยุ่งเกี่ยวกับ Grand และ Universe
ชัดเจนนะครับบอส
ตอนนี้ได้77จังหวัดหรือยังคะ
เรื่องอะไรฮะอ๋อ
Miss Universe Thailand
ยังเลยยังเหลือต้อง12 13จังหวัดแต่ช่างมันเถอะตอนนี้นะฮะพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันที่เวทีแกรนด์นะฮะ MU เราปิดชั่วครู่นะฮะเราต้องลงสงขลาไฟเช้ามืด ชีวิตนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า6 โมงครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะลืมแกรนด์ไม่มีลืม ถ้าไม่ได้แกรนด์จะเอาเงินมาจ่าย Universe ได้ยังไง เงินทุกบาทไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยล้านเนี่ยมาจากแกรนด์ เพราะฉะนั้นบางเพจบอกว่าอยากดูนางงามไม่ต้องขายของเลือกได้ครับมีเวทีบางเวทีไม่ขายของไปเลือกดูเอาเลยฮะ ถ้ายังพูดจาเพ้อเจ้ออีก พี่เต้ยบอกแล้วเมื่อเช้านี้ว่าอาจจะให้ยุติการพูดถึงทั้ง Universe Thailand Universe ใหญ่ Grand Thailand และ Grand International นะระวังนะถ้าความคิดเห็นไม่ตรงกันส่อเสียดนะครับเป็นการเขียนโดยการไม่ให้การเคารพนะครับเป็นการบอกกล่าวถึงเรื่องใดๆที่มันล่อแหลม ความอดทนของพี่เต้ยมีอีกนิดเดียวคิดว่าคงจะเหลืออีกนิดเดียวอ่ะอาจจะไม่เกิน6 โมงพี่เต้ยคือพี่เต้ย PR ของผมนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ชอบบางเพจเนี่ยบอกว่าเราอุตส่าห์ปล่อยให้บรรยากาศมันดีขึ้นแต่ก็ยังเขียนกันแน่กันแหนอีกว่าพี่เต้ยมาตรงนี้ พี่เต้ยยังเขียนกันแน่กันแหนอีกว่า แบบนางงามขายของคือนางงามที่ไม่ถูกต้องผิดไม่ควรมีอะไรใดๆในโลกใบนี้อยากดูนางงามยุคนู้นยุคเก่ายุคอะไรของคุณ คือเอาตรงๆนะถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูมันง่ายนิดเดียวต้องพูดทำไม ใช่ไหมคุณก็ไปพูดนั่นแหละเห็นคุณไปพูดอยู่อ่ะคุณชอบเวทีไม่ขายของก็มีอยู่ คุณจะมาเปลี่ยนใจพวกผมได้ยังไงในเมื่อคุณก็ไม่ได้ให้อะไรกับผมเพราะฉะนั้นคุณเลือกบริโภคนะ ผมก็เลือกที่จะทำงานกับคนที่อยากขาย ใครอยากขายก็มาใครไม่อยากขายก็ไปอีกเวทีนึง นะฮะและแยกกันไม่ได้ว่ากันนะครับมีเวทีเยอะแยะสมัครเช้าเย็นตัดสินก็มีไม่ต้องขายรายงานตัวสายๆบ่ายๆเดินแล้วก็ตุบเลยจบข่าว ไม่ต้องมานั่งขายกดตะกร้า เพราะฉะนั้นจงอย่าเอาความคิดของคุณ มาส่อเสียด มาวุ่นวาย มา sanction หรือมากล่าวหาว่าผิดหรือถูก เอาเป็นว่า คุณไม่ชอบดู ก็แค่ไม่พูดถึงและไม่เขียนถึง คุณชอบดูอะไร คุณก็ไปชื่นชมในสิ่งนั้นที่คุณคิดว่า เออ อย่างนี้แหละ ฉันชอบที่สุดแล้ว ฉันชอบแบบนี้เลย ฉันชอบก็โปรโมทเข้าไป ให้เขาแบบ ปัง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 เพราะคุณโปรโมท ในขณะที่คุณจะโปรโมทคนอื่น แต่คุณก็มาว่าเวทีขายของ อย่าลืมนะ Miss Universe เขาขายของ นะฮะ ผมก็ขาย Grand International ขายของ Grand Thailand ก็ขาย เพราะฉะนั้นผู้เข้าประกวดรู้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทราบนะครับ แฟนนางงามทราบเนาะ ของเราเป็นแบบนี้ นะครับ เราเสิร์ฟแบบนี้ ร้านเราเสิร์ฟแบบนี้ คุณจะโวยวายร้านเราเสิร์ฟ high cuisine อย่างเย็นนี้เราจะไปกินBlue Elephant เราเสิร์ฟเทละคอร์ส คุณจะโวยวายจะไปกินตับไก่ปิ้งให้ได้ข้างทาง มันเป็นเรื่องของคุณนะฮะแต่เราเสิร์ฟให้คุณไม่ได้จริงๆตับไก่ปิ้งบนภัตตาคารหรูหราทำไม่ได้จริงๆนะครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร